ศุภชัย แกล้วทนงค์ครับ จบการศึกษา สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์คณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ก็จบมานี่ก็ปีนี้ปีที่สิบเจ็ดละประสบการณ์การทำงานการออกแบบนี่ก็สิบเจ็ดปีนานมาก <laughs> แล้วก็ ที่ที่ทำงานที่เป็นหลักเนี่ยครับก็มีโอกาสได้เข้าไปทำงานกับ บริษัทบัญญันทรีแกลเลอรี่ซึ่งอยู่ในเครือโรงแรมบัญญันทรี ก็ทำอยู่ที่ที่ที่บริษัทเนี่ยสิบปีกว่า เพราะฉะนั้นประสบการณ์โดยหลักเนี่ยก็จะเป็นงาน เกี่ยวกับงานสินค้าที่เป็นสินค้าขายในโรงแรม สินค้าตกแต่งโรงแรม รวมถึงสินค้าที่เป็น amenity ที่ใช้ในโรงแรม แล้วก็มีโอกาสได้ได้ทำงานร่วมกับนักออกแบบและทีมในต่างประเทศ เพราะว่าสาขาของโรงแรมบัญญันทรีเนี่ยมีอยู่ทั่วโลก หลังจากที่ทำที่ที่โรงแรมบัญญันทรีเนี่ยก็ คิดว่าอยู่ในระยะเวลายาวนานเนี่ย วันหนึ่งก็ตัดสินใจที่จะกลับบ้านที่นครศรีธรรมราช ก็กลับปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยอยู่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยห้าปีนะ จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็คือว่าในปี สองพันสิบห้า เนี่ย ได้ลงประกวด แล้วก็ได้รางวัล The Winner ของการประกวด Innovative Craft ของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการทำงานที่ที่ทำให้เป็นการทำงานท้องถิ่น ที่ทำให้เป็นที่รู้จัก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ เรียกว่าจดทะเบียนบริษัทแล้วก็ ตั้งแบรนด์ขึ้นมาชื่อว่าติมา เพื่อที่จะต่อยอดงานที่ได้จากการประกวดนะครับพัฒนาต่อสู่ตลาดจริง ผมทำงานภายใต้แนวคิดที่ว่าการทำงานท้องถิ่นอินเตอร์โดยเฉพาะการนำเอา อัตลักษณ์ทางใต้นะครับท้องถิ่นทางใต้เพราะว่าผมอยู่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเราจะจะคุ้นเคยเดียวกับกับท้องถิ่นกับอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่ที่เราสัมผัสอยู่ตั้งแต่เด็กนะ ทีนี้ในกระบวนการทำงานเนี่ยก่อนจะ ก่อนจะทำการออกแบบเนี่ย ผมศึกษา ทั้งวิถีชีวิต วิถีท้องถิ่นอัตลักษณ์ท้องถิ่น รวมถึงเทคนิควิธีการดั้งเดิมก่อนศึกษาศึกษาความเป็นดั้งเดิมว่าเขามีที่มาที่ไปยังไง เขาคิดยังไงแล้วก็เทคนิควิธีการเดิมเนี่ยเขาทำกันยังไง เช่นการทอผ้าการเทคนิคการทำกรงนกเนี่ยเราก็ไปศึกษารีเสิร์ชเลยเขาเขามี มีเทคนิคของการทำกี่แบบ ทำไมเขาทำอย่างนั้นเขาใช้ไม้อะไรเขาต่อเขาเข้าเดือยยังไงซึ่งเราก็ไปเห็นว่าวิธีการเข้าเดือยเนี่ย ยกตัวอย่างอย่างกรงนกเนี่ยเขามีวิธีการที่ไม่เข้าเดือยเหมือนเหมือนเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งเป็นของใหญ่ปรากฏว่าการเข้าเดือยคือเขาเขาประกอบกันแล้วก็ฝังเดือยเข้าไปนี่ก็เป็นเทคนิคกระบวนการหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งเราจะต้องศึกษาก่อนพอศึกษาเสร็จปั๊บ เราเรายังต้องคิดถึงกระบวนการของการตลาด คือทำไปแล้วแล้วจะไปขายใคร ขายยังไง เพราะนั้นทำงานหัตถกรรมท้องถิ่น แต่ว่าเราก็ต้องดูตลาดดูเทรนด์ ดูว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเทรนด์เป็นยังไง สีเป็นยังไง สินค้าตอนนี้อะไรน่าสนใจ เพราะนั้นเราเราก็ทำการตลาดคู่กัน ทีนี้พอเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ทำเริ่มทำการทำแบบร่างอะนะ ทำแบบร่าง เอาแบบร่างไปคุยกับช่าง แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือว่าการทำงานคู่กับช่างเนี่ยในท้องถิ่นเนี่ยซึ่งซึ่งปกติเขาจะพูดว่าเป็นเรื่องยากมากนะเราต้องต้องต้องมีเรียกว่าศิลปะการเจรจาการคุยกัน สิ่งแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำใหม่เนี่ยมันจะ มันจะแตกต่างจากสิ่งที่เขามี เพราะฉะนั้นมันเป็นการ การเรียกว่า ปรับเปลี่ยนวิธีการอะไรบางอย่าง หรือว่ายังคงใช้วิธีเดิมแต่ว่าด้วยรูปแบบใหม่ เพราะนั้นจะต้องจะต้องคุยทำความเข้าใจกับช่างโดยการทำจากง่ายไปหายาก พอเสร็จปั๊บเราก็พัฒนาต้นแบบไปจากจากอันเล็กไปสู่โมเดลสเกลจริง ทดลองทดสอบ ไปหลายครั้งมากในการทำงานกับท้องถิ่น จนจนจนเราได้แบบที่โอเคแล้ว อัตลักษณ์ของของงานหัตถกรรมสร้างสรรค์ที่ผมทำก็คือว่า เป็นงานหัตถกรรมสร้างสรรค์ที่ ใช้แรงบันดาลใจจากอัตลักษณ์ท้องถิ่นใต้ และนำสู่สากล และ พัฒนาเพื่อความยั่งยืน ครับ อันนี้มี keyword สาม สามอย่างก็คือว่า หนึ่งคือการนำเอาอัตลักษณ์ท้องถิ่นมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ สองคือจะต้องสากล สามคือจะต้องมีความยั่งยืนกับชุมชนด้วย อย่างอันแรกเนี่ยครับที่ที่ที่ภาคภูมิใจมากก็คือ โคมไฟลูกจาก ซึ่งได้รับรางวัล The Winner ของการประกวด Innovative Craft ปี สองพันสิบห้า โดย ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนนะครับ ชิ้นนี้ เอ่อเป็นชิ้นที่ ที่เป็นการต่อยอดจากเทคนิคของภูมิปัญญาดั้งเดิมกรงนก โจทย์ของการประกวดคือ Inspired by Wisdom ก็คือแรงบันดาลใจจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เพราะนั้นจุดตั้งต้นของงานออกแบบชิ้นนี้คือการนำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นคือเทคนิคของการทำกรงนกมาเป็นจุดตั้งต้น แล้วก็สร้างสรรค์โดยใช้รูปทรงอัตลักษณ์ของลูกจาก ที่มีความเป็นอัตลักษณ์เป็นความเป็น unique มากในความเป็นท้องถิ่นนะ ลงงานแรกเนี่ยที่งาน บี ไอ จี เอ็ม บี ไอ เอช ปี สองพันสิบห้า ก็ได้รับผลตอบรับพอสมควรนะครับ แล้วก็ ในปีเดียวกันเนี่ยเราได้รางวัล ดีมาร์ค ปี สองพันสิบห้า เหมือนกัน รางวัล ดีมาร์ค ส่งผลให้สินค้าโคมไฟเนี้ยถูกส่งต่อไปที่ไปแสดงงานที่มิลาน Design Week ที่ประเทศอิตาลี ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากต่างประเทศทำให้เรา เรียกว่าสิ่งที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกก็คือว่าจากท้องถิ่นสู่สากล ปัจจุบันเนี่ยมันไปถึงระดับ ที่เป็นที่ยอมรับในสากลแล้วครับ